สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thai War Machines วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับข้อมูลสุดพิเศษและน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กองทัพไทยให้ความสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือ 2026 New Bo 105 เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้รับการออกแบบและพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ทั้งในด้านเทคโนโลยีอาวุธระบบควบคุม และสมรรถนะในการปฏิบัติภารกิจที่เหนือกว่ารุ่นเก่าอย่างสิ้นเชิง เฮลิคอปเตอร์โบ 105 เดิมเป็นหนึ่งในรุ่นที่มีชื่อเสียงมากของเยอรมนี ซึ่งใช้ในภารกิจทางทหารหลายประเทศทั่วโลกมานานหลายสิบปี ด้วยขนาดกระทัดรัดคล่องตัวและความสามารถในการบินในพื้นที่จำกัด ทำให้โบ 105 กลายเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่เชื่อถือได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่ในปี 2026 นี้เรากำลังจะได้เห็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ ที่จะเปลี่ยนโบ 105 ให้กลายเป็นสุดยอดเฮลิคอปเตอร์ทางการทหารที่ล้ำสมัยและทรงพลังมากกว่าเดิม ในเวอร์ชันใหม่นี้ 2026 New Bo 105 มาพร้อมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทำให้การปฏิบัติภารกิจมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เริ่มจากโครงสร้างตัวลำที่ผลิตจากวัสดุคอมโพสิตเกรดพิเศษ น้ำหนักเบาแต่มีความแข็งแรงสูง ทำให้สามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้น และบินได้ไกลกว่าเดิมนอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้แรงขับสูงกว่าเดิมถึง 25% ทำให้เฮลิคอปเตอร์สามารถขึ้นบินและร่อนลงในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดาย แม้ในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบากอย่างป่าเขาในประเทศไทย ด้านระบบอาวุธ 2026 New Bo 105 ได้รับการติดตั้งจรวดนำวิถีความแม่นยำสูง และปืนกลติดลำที่มีอัตราการยิงสูง เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีเบาการลาดตระเวนหรือแม้แต่การสนับสนุนกำลังภาคพื้นดิน นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธและเซ็นเซอร์ตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทาง ทำให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถปฏิบัติการได้อย่างปลอดภัยในทุกสภาพแวดล้อม หนึ่งในจุดเด่นสำคัญของรุ่นใหม่นี้คือ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสาร ที่ได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่คอกพิทของ 2026 New Bo 105 มาพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบทำให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลการบิน ข้อมูลจากเรดาร์และระบบนำทางแบบเรียลไทม์ได้อย่างสะดวกและแม่นยำมากขึ้น การสื่อสารกับศูนย์บัญชาการก็ทำได้รวดเร็วและปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยระบบเข้ารหัสขั้นสูง นอกจากนี้ 2026 New Bo 105 ยังมีความสามารถพิเศษในการปฏิบัติภารกิจกลางคืนด้วยระบบ Night Vision และ Infrared Sensor ที่ช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นชัดเจนแม้ในสภาพแวดล้อมที่มืดสนิท หรือมีหมอกหนาซึ่งเหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับสภาพภูมิประเทศของประเทศไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าและภูเขาที่มักจะมีสภาพอากาศแปรปรวน กองทัพไทยเองให้ความสนใจใน 2026 New Bo 105 เป็นอย่างมากเนื่องจากเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งด้านความคล่องตัว ความทนทานและความสามารถในการรองรับภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนชายแดน การค้นหาและกู้ภัยหรือการสนับสนุนการปฏิบัติการพิเศษของกองกำลังภาคพื้นดิน โดยเฉพาะในภาคใต้ที่มีความจำเป็นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ที่คล่องตัวและพร้อมปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ทุรกันดาร มีรายงานว่ากองทัพไทยได้มีการทดสอบ 2026 New Bo 105 แล้วในสนามบินทหารโดยมีทหารไทยประมาณ 8-10 นายเข้าร่วมตรวจสอบทุกจุดของตัวลำ ตั้งแต่เครื่องยนต์ใบพัดระบบควบคุมการบิน และระบบอาวุธผลการทดสอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่นี้สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สามารถขึ้นบินในสภาพลมแรงและรองรับการลงจอดในพื้นที่จำกัดได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งสิ่งที่น่าจับตามองคือความสามารถของ 2026 New Bo 105 ในการรองรับการปฏิบัติการแบบร่วมกับโดรนยุคใหม่ โดยนักบินสามารถเชื่อมต่อข้อมูลจากโดรนลาดตระเวนเข้าสู่ระบบคอกพิทได้ โดยตรงทำให้สามารถรับข้อมูลภาพถ่ายทางอากาศแบบเรียลไทม์ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการติดตามเป้าหมายหรือค้นหาผู้สูญหายในป่าหรือพื้นที่น้ำท่วม ในด้านความปลอดภัย 2026 New Bo 105 ติดตั้งระบบตรวจจับสัญญาณขีปนาวุธและระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ทำให้ลดความเสี่ยงในการถูกโจมตีจากศัตรูในระหว่างปฏิบัติภารกิจ ทั้งยังมีระบบป้องกันการตกด้วยการติดตั้ง Emergency Auto Rotation ที่ช่วยให้นักบินสามารถควบคุมการลงจอดได้อย่างปลอดภัยแม้ในกรณีเครื่องยนต์ขัดข้อง สิ่งที่ทำให้เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้เหมาะสมกับประเทศไทยมากที่สุดคือความสามารถในการบินในทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นชายฝั่งทะเลป่าฝนภูเขาสูงหรือพื้นที่ราบโดยเฉพาะภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมหรือดินถล่ม 2026 New Bo 105 สามารถยกผู้ประสบภัยขึ้นได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ทำให้เป็นเครื่องมือที่มีคุณค่าต่อทั้งกองทัพและภาคประชาชน ในด้านงบประมาณคาดว่าราคาของ 2026 New Bo 105 จะสูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อยเนื่องจากมีการติดตั้งเทคโนโลยีใหม่จำนวนมาก แต่เมื่อเทียบกับสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับกองทัพไทย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มขีดความสามารถของประเทศในการป้องกันตนเองและช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉิน สำหรับคนไทยที่ติดตามข่าวสารด้านการทหาร เฮลิคอปเตอร์ 2026 New Bo 105 ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเพราะประเทศไทยกำลังพิจารณานำเข้ามาเสริมกำลังในหน่วยบินของกองทัพอย่างจริงจัง หากทุกอย่างเป็นไปตามแผนเราอาจได้เห็นการเข้าประจำการของเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่นี้ภายในไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าคุณอยากเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆการอัปเกรดทางทหารและข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ของประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai War Machines เพราะเราจะคอยอัปเดตข้อมูลที่ถูกต้องและทันสมัยที่สุดให้คุณทราบก่อนใคร แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับเฮลิคอปเตอร์ 2026 New Bo 105 รุ่นใหม่นี้คุณคิดว่ากองทัพไทยควรจัดหาเข้าประจำการมากน้อยแค่ไหน คอมเมนต์มาบอกเราที่ด้านล่างได้เลย และถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารจาก Thai War Machines พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ